ล่วงเกินในสถานที่แห่งนี้ล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ข้าพเจ้าทั้งหลายขออโหสิกรรมด้วยและในขณะถ่ายทำรายการข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ท่านได้แสดงฤทธิ์แสดงภาพปรากฏให้เห็นเป็นอัศจรรย์ผ่านกล้อง เพื่อที่ให้ทุกคนได้เกิดความศรัทธาอย่างแท้จริงสิ่งใดที่ท่านผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายปรารถนาจะสื่อสารขอให้ท่านสื่อสารผ่านผู้มีญาณทิพย์ในกลุ่มของเรานี้ท่านใดท่านหนึ่งหรือหลายๆท่านก็สุดแล้วแต่ และสิ่งต่างๆที่ท่านสื่อสารเราจะนำไปถ่ายทอดให้คน หมดสิ้นจาก
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดถ้ำดินเพียงนะครับหรือว่าวัดถ้ำศรีมงคลจังหวัดหนองคายครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ประชาชนเนี่ยได้มาสักการะบูชาพ่อปู่อินนาคราชและแม่ย่าเกตนาคราชนะครับในวันนี้นะครับไม่ได้มีแค่ผมนะครับผมก็ยังมีมาพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยมีอาจารย์ทั้ง3ท่านมาด้วยอาจารย์หนิงอาจารย์กันแล้วก็อาจารย์นนท์ครับเดี๋ยวผมขอถามแทนท่านผู้ชมดีกว่านะครับอาจารย์ว่าพอเข้ามาสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยเราอยู่ที่หน้าถ้ำดินเพียงนะครับ
ครับ
ตอนที่อาจารย์ทั้ง3ท่านเดินเข้ามาสัมผัสอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับ โอ้โหมันเป็นพลังงานพูดยากเนาะแต่ว่าผมเห็นอะไรไม่รู้ว่า
อืม ครับ
แหมพูดไปดีไหมก็คล้ายๆกับเหมือนท้องพญานาค
ครับอาจารย์
ลอยมาแต่ว่าอันนี้ของผมแล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีพลังงานมารอบๆกายเรานะครับ
อืม ครับ ครับ ตอนนี้ก็คือประชาชนก็
ครับ
มาสักการะบูชาที่นี่กันเยอะนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อาจารย์อาจารย์ทั้งสองท่านล่ะครับ
ครับ
ยังไงเอ่ยคือ
สัมผัสอะไรกันบ้าง
ก็ สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับแล้วก็
ครับ
ความเป็นธรรมชาติต่างๆที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติไว้ค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วิถีของคนพื้นเมืองที่นี่นะครับที่มีความ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
อาจารย์กันครับเช่นเดียวกันไหมครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าสัมผัสได้ตั้งแต่อยู่ในรถตู้แล้วนะครับว่า
อืม อา
ครับผม
พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยไม่ใช่มีแค่เพียงในถ้ำนี้เท่านั้น
ครับ
แต่กระแสพลังงานนั้นแผ่ออกไปทั่วทั้งภูเขาลูกนี้เลย
ผมจำได้เพราะว่าตอนนั่งเข้ามานะครับเรานั่งติดกันนะครับ
โอ้ ครับ ใช่
ครับผม
ก็อาจารย์กันก็เริ่มเหมือนกับมีอาการ
ใช่ครับ
อาการคล้ายๆแบบ
ที่
ขนาดว่าข้างนอกอ่ะยังเยอะขนาดนี้
สำรอก
ครับ
อืม
แล้วข้างในจะเยอะขนาดไหนนะสิโอ้
โอเคนะครับก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่
<laughs> ครับ
ครับ
ประชาชนมากราบไหว้บูชานะครับโดยเฉพาะในองค์พญานาคนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าไป ดูข้างในกันนะครับว่าข้างในเนี่ย
ใช่ คือเรามาตั้งใจมาสักการะ
ครับผม
ครับ
นะครับโอเค
แล้วก็เราต้องการที่จะเหมือนกับว่าสื่อสารในระดับหนึ่งด้วยว่า
ไม่ได้ มาสื่อสารด้วย
ทาง
ตรงนี้นี่ครับเดี๋ยวผมจะ
องค์ของพญานาคนะครับท่านต้องการจะให้เราเนี่ยปฏิบัติบูชาอย่างไรเพื่อที่เป็นความรู้ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องด้วยใช่
นะครับสำหรับ ผู้ชมเลยงั้นตอนนี้อาจารย์ทั้งสามท่านพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันพร้อมกันเลยครับตามผมมาเลยครับ
ครับ
ครับส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจอธิษฐานนะครับ ก่อนเข้าสู่นครบาดาลนะครับ ก็เป็นแค่ระบบไฟฟ้าใหม่นะครับ
ตอนฝนตกก็คืออย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับผม เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ตอนหน้าหนาวเป็นยังไง
ถ้าหน้าหนาวครับบรรยากาศในถ้ำครับผมมันก็จะพอดีนะครับ
อืม นี่เป็นรอยแบบน้ำเซาะมาจะเป็นแบบนี้นะ
ครับ
น่าจะเป็นรอยน้ำเซาะ
ครับ
มีเสียงน้ำไหล
เย็น
ครับทุกท่านนะครับ ส่วนจุดที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นห้องโถงนะครับ
ครับ
ทางเข้านะครับ ผมจุดที่หนึ่งครับผมครับทุกท่านครับส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นหีบศพของปู่อินนาคราชนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ขอเชิญทุกท่านครับ
อืม
ผมแตะแล้วก็อธิษฐานนะครับ
อืม
ด้านบนครับผมพี่ครับ ตรงนี้ครับ ครับผมจะเป็นหีบศพลอยฟ้านะครับ
พอเดี๋ยว
ไอ้กล่องที่
ทุกท่านนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาเต่านะครับปลาเต่าเงินเต่าทองนะครับพันปีนะครับ นี่ครับผม
แล้วคนก็จะชอบเอาเงินมาใส่ไว้ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวครับที่
อ๋อ
ถามได้ทำได้นะพี่
เป็นคล้ายๆปาก
ครับเชิญทุกท่านครับเดินรอบนะครับ
คล้ายๆปากของพญานาค
เดินรอบครับผม
ตรง
ส่วนจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่3นะครับครับส่วนทางด้านนี้ครับผมก็จะเป็นหีบศพของย่าเกศรานะครับ
ถ้าดูจากมุม
ผมพันปี ตรงนี้นะครับหีบศพของย่าเกศรานะครับ ผมพันปีนะครับ ต่อจากนี้ไปครับผมทุกท่านนะครับสองหีบด้านนี้ก็จะเป็นหีบสมบัตินะครับหีบเงินแล้วก็หีบทองนะครับครับเดี๋ยวเดินรอบนะครับผม
อืม ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเดินรอบนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาอยู่ในถ้ำประมาณห่างจากปากถ้ำนั้นตรงนี้ระยะทางแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ40 เมตร
40 เมตรนะครับเพิ่งเข้ามาได้ 40 เมตรเองนะครับณตรงนี้เนี่ยก็คือ
ครับ
เป็นหีบศพของแม่ย่าเกศรานะครับผมถ้าเกิดลองสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมี
ครับผม
ผู้คนเข้ามานะครับสักการะบูชาแล้วก็วางเหรียญเอาไว้ด้วยการวางเหรียญตรงนี้มันคืออะไรอะครับ
อ๋อนี่นะครับก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ที่จะวางไว้นะครับบาท2 บาทก็จะได้คืนเป็นแสนเป็นล้านนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับอันนี้แสดงว่าพอคนเข้ามาเนี่ยก็จะวางกันวางกันใช่ไหมครับโอ
ครับผม
เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยใช่ไหมครับ
เค ครับ
คนไทยครับ
มีต่างชาติไหมครับ
ก็มีนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นความเชื่อที่ทำกันมา
อืม
ครับผม
โดยรวมแล้วเราคนที่ทำอย่างนี้คือสำเร็จหมดหรือครับหรือว่าเป็นความเชื่อต่อๆกันมา
ครับ
นั่นแหละครับเป็นความเชื่อต่อๆกันมานะครับ
อื
อ๋อครับ
มครับ โอเคเดี๋ยว
แล้วตรงนี้บอกว่าเป็นหีบศพของแม่ย่า
ครับ
ครับแม่ย่าเกศรานะครับพันปี
แล้วอาจารย์กันกับอาจารย์นนท์
เดี๋ยวขอให้สัมผัสนิดนึงนะครับว่า
ลองสัมผัสดูสักนิดนึงว่าสื่อสารอะไรได้บ้าง
สามารถ ท่านอยากสื่ออะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ
อันนี้ต้องขอ เรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจริงๆหินตรงนี้ถ้าหากเราจะมองกันในเรื่องของความจริงก็อาจจะเป็นแค่ประติมากรรมของธรรมชาตินะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยความเชื่อของเราเราไม่สามารถไปขัดความศรัทธาเขาได้
อืม ครับ อืม
ครับ
แต่หินตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงครับ
ครับ
โอเค
แต่ทีนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
อื
ท่านมารักษาตรงนี้เพราะเราบูชาสิ่งสิ่งนี้ก็เปรียบเสมือนกับพระพุทธรูปอะครับเป็นเพียงแค่อิฐหินดินแต่ว่าเมื่อใดที่เราสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะมาคุ้มครองตรงนั้นแต่ว่าเทวดาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยท่านไม่อยากให้เอาเงินมากองอย่างนี้เลย
ม ครับ อื ม ครับ อ่า
มัน
ใช่ครับ
ครับ
เป็นการไม่เหมาะสมเหมือนกับเสมือนการลบหลู่ท่านว่า
ครับ
อืม
เทวดาเองก็ อยากจะบูชาในบุญกุศลในคุณความดี
อ่า
ถ้าหากใครได้ลงมาที่นี่แล้วเนี่ยอธิษฐานจิตว่าบุญใดก็ดีที่ข้าพเจ้าได้กระทำสำเร็จแล้วขออุทิศให้แก่เทวดาที่ปกปักรักษาอาณาเขตบริเวณแห่งนี้จะสัมฤทธิ์ผลมากกว่าเป็นความเชื่อที่ใช้เหรียญมาวางเอา
อืม
ครับ
ไว้เนาะ
อาจารย์กันครับ
อันนี้
เพราะว่าในความรู้สึกส่วนตัวอยากให้นำเงินตรงนี้ไปทำบุญ
อืม
ไปทำบุญ
มากกว่าดีกว่ามาวางไว้อย่างนี้นะครับในความรู้สึกส่วนตัวของท่าน
อ่า อ๋อครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ ครับ
ครับ
อาจารย์กันครับอาจารย์นนท์สองก้อนด้านใน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มี สัมผัสได้ลักษณะเดียวกันไหมครับ
ลักษณะเดียวกันครับ
เพราะว่า ครับก็
หินทุกก้อนนะครับ
นี่ครับ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม
อื
นี่เดี๋ยว
ม
เพราะจริงๆแล้วจะถามว่าวางได้ไหมก็คือมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล
มีอะไรจะเสริม ครับ
ครับ
มากกว่าที่เลือกที่จะวางแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ
ครับ
ผมเลือกที่จะเอาเงินไปทำบุญเพราะว่าเราเข้าอุทิศบุญให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานนั้น
ครับ เทวดาที่คุ้มครองที่นี่
แต่ใครเขามีความเชื่ออะไรในการวางของเขาเราก็ไม่ขัดความเชื่อเขาครับเขา
ครับ
ก็ตรงนี้อยากจะเสริมให้ว่า
สามารถทำได้ ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยผมลงก่อนลงมาก็รู้สึกอะไรบางอย่างท่านพูดสื่อให้ฟังว่ากฐินในอันเนี้ย
อืม
เงินทั้งหลายเหล่านี้ อยากจะมีอานิสงส์มากเลยนะครับท่านผู้ชม ควรแนะนำให้เอาไปถวายในการงานกฐิน
ครับ
นะครับแล้ว
ไปสร้างเป็น
เงินเหล่านี้ไปสร้างเป็นโบสถ์วิหารลานเจดีย์ไปทำ
วิหารทานครับผม
อืม
ถวายเลี้ยงเพลหรืออะไรต่างๆที่แล้วแต่งานของวัดถ้าตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะได้อานิสงส์เต็ม
ครับ
ครับ
นะครับก็ขอเรียนท่านผู้ชมไว้ว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่เราจะได้ไม่หลงงมงายอะไร
อืม ครับการ
ครับผม
มากเกินไปและใช้เงินให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะ
บูชานะครับ
ครับผม
ครับ
ครับโอเค
อันนี้เรา
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันครับ
อันนี้หีบอะไรนะหีบ
อันนี้หีบทอง
อันนี้หีบ
ทองนะครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้
หีบเงิน
หีบเงิน
อ่
ครับผม
อันนั้นเป็นโล
า ก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณเดียวกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
มีครับมีหมด
ใช่
โอเค
ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็สิ่งนั้นก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางน้องไกด์เนี่ยนะครับจะพาเราไปนอกเส้นทางนะครับจะไปในที่ที่ยังไม่ได้ติดไฟ
ครับ
ด้วยนะครับ
คนอื่นไม่ได้เข้า
คนอื่นก็ไม่ได้เข้ามานะ
ครับ
ครับเป็นกรณีพิเศษ
ครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเราทางตรงนี้เราสามารถสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในได้อย่างไงบ้างนะครับผมเชิญได้เลยนะครับ
เชิญครับให้น้อง
ก็คือตรงนี้ จริงๆทุกห้องนี่มันเชื่อมกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ ทำไมตรงนี้ถึงอยู่นอกเส้นทาง